วิธีโหลด Minecraft Bedrock ในคอม มันจะมีวิธีโหลดอยู่2อย่างนะครับ คือโหลดใน Microsoft Store กับโหลดในเว็บ BlueStack เอานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดใน BlueStack ก่อนนะครับ ให้พิมพ์ไปใน Google Chrome ในคอมตามนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ให้กดไปเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วให้กดปุ่มที่เขียนว่าดาวน์โหลด BlueStack นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จให้กดติดตั้งนะครับ และที่เหลือก็คือรอนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วให้ทำตามผมนะครับ
Pride will kill this track.
พอกดรูปบ้านแล้วให้กดเข้ามาใน Play Store นะครับ แล้วมันจะขึ้นให้เข้าสู่ระบบก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอถึงหน้านี้ได้พิมพ์คำว่า Minecraft ลงไปเลยนะครับ คนที่พิมพ์ Minecraft แล้วไม่ขึ้นผมขอโทษเลยนะครับ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่น่าจะเป็นเพราะเครื่องไม่รองรับนะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งมาเลยติดตั้งเสร็จแล้วมันจะกดเล่นได้เลยนะครับ แต่เวลาจะเข้ามาเล่นเราต้องกดเข้ามาในแอปนี้ก่อนนะครับ ผม วิธีที่2ให้เข้า Microsoft Store นะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า Minecraft เลยครับ มันจะขึ้นมาเป็น Minecraft Launcher นี้ครับ ให้กดติดตั้งไปครับ พอมันเด้งมาหน้านี้แล้วให้กดไปที่ Minecraft Bedrock ข้างซ้ายนะครับ แล้วกดคำว่าติดตั้งนะครับ แต่ของผมมันเป็นอะไรไม่รู้มันขึ้นให้ซื้อเลย ทั้งที่ผมเคยซื้อไปแล้ว ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ